Deep in the shadows,
จะไปไหนสาวมิน
I know it's hard
ไปเก็บผักค่ะ
to put one foot in front of the other.
ไป
ผักค่ะเด้อ
Ah, so far as the
ปูล่ะ
เอาหอดแล้วพี่น้อง นี่ข้างทางเลยนี่ มิน นี่ เก็บเอา เพื่อจะเข้าไปเก็บข้างในโอ้ดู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  แต่ห้อยคนมาเก็บหลายเลยหนูมันเป็นกออยู่ข้างใน
แม่น
เข้าไปวะ
ฮัลโหลเอาแต่ดอกมันได้แบบนี้ สิเก็บแต่ดอกแค่ที่นี่
โอ้ขี่ขัน
ฮัลโหล ฮัลโหลเอาแต่ดอกนี่นี่ ใบว่าเอาแล้วฮัลโหล
ฮัลโหลยัง
ฮัลโหลผู้ขายจะเอาแต่ดอก
นี่ นี่ดอกมันนี่ นะแต่ละว่างอันตัวตอดนี่ด้วยนี่
นี่ค่ะ
ตัวตอด
แม่บ่ได้เอานั่นมา บ่ได้เอามีดมา
ถอนเอานะนะ
นะเสีย
โอ้หลายอยู่นั่นเอาทำแถวนี้ก็เลี้ยเฟียแล้วล่ะ โอ้เหมือนเนาะ คือเจ้าของใส่แว่นตา
ใส่โลดเถอะ
<laughs>
รู้ไอเสียงจอย คนไทยไปหมองได้ดับหมองหัน
บ่
<laughs>
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเบิ่งกระเทียม
พาหมูมาเก็บกระเทียมอีกแล้ว FC Jasmine
กระเทียมกระเทียมกระเทียมเด้อหลายคักหลายแขนค่ะ กระเทียม งามหลายงามหลาย สะอ่อนหลายงามหลาย
กินละปืด
กินละสุขภาพแข็งแรง
<laughs>
สุขภาพแข็งแรง ดอกกระเทียมพ่อแม่พี่น้องมา
โอ้
คือคักคือแขก
เนาะงามแซ่บหวาน
คือคัก คือเย็นแท้แบบที่นี่
Hello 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 everybody <laughs> Come on come on SL life style ผ้าเก็บกระเทียมเด้อวีดเลย เมนภาษาเอียงเนาะบัดทีนี้ผสมพันธุ์แล้ว <laughs> เอาใบน้ำอยู่บ่
บ่เอาแต่ดอกนี่มันติดมากก็เอามันงาม
ถอนปืดหงายหลังตับเลย
งามคักดอก
เกี่ยวไปจัก พัดหนึ่งเนาะ
โอ้ยเหงาละ3 ที อยู่มัน
ที่เรียกเอางามๆใจเย็นๆตึบเนาะพี่น้อง ใส่แว่นตากันแดดนะพี่น้องเพราะว่าอันมันแพ้เนาะอันเกสรดอกไม้หลายเนาะช่วงนี้เข้าบ้านไปแล้วน้ำตา ไหลเลยนี่ ปูนเข้าไปทั้งปุ่นเนาะ กอใหญ่ๆไหม
หลายคักหลายแสน โอ้ยสะอ่อนหลาย
เก็บไปเลาะทางละแถวนี้ปุ๋ยดี ปุ๋ยขี้งัวเนาะ
สะอ่อนหลายแบกกระเทียม
แต่ว่า ฝรั่งเขาเก็บอัน เขาเอาแต่ใบเด้อมีน
นี่ บอกมันเขาบอก
เขา บ่
วางสั้น
จัก
ใบมันก็แซ่บเนาะ
เขาเอาไป เขาไปปั่นบ่ เขาไปปั่นเห็ดอหย่างเนาะ ลืมแล้วล่ะ อ่านแต่ในสมุดอ่านแล้วก็ลืมอ่านแล้วก็ทิ้งไว้หั่นเลย
อืม
เดี๋ยวสิหาถุงพลาสติกน้อยๆเอาพกมาเนาะใส่ โอ้นี่ยาวเนาะ อันไหนบ่ขาดได้ยาวอยู่
ตาดับ
อันใดขาดปั๊บแล้ว
ตาดับ
เนาะ
ตาดับ
ไป
ตาดับ
<laughs> งามบ่พี่น้อง <laughs> เก็บกระเทียมป่าเด้อพี่น้องค่ะจาก SL life style Denmark เด้อค่ะพี่น้อง
เก็บอีกแล้วเห็นบ่ เก็บหลายบ่ได้มื้อนี้ ออกไปแล้วมื้อนั้นหนักหลาย หนักหลายไหว หัวใจมันเหนื่อยแบก หัวใจไม่เหนื่อยแบกได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล งามบ่พี่น้อง Denmark มาได้พี่น้อง
ผักแขน โอ้สะอ่อน
เป็ดกะหลายเนาะ
เป็ดกะหลายมันบอก
อุดมสมบูรณ์เด้อค่ะพี่น้องประเทศ Denmark อ่ะหาอยู่หากินได้แบบสบายสบายเก็บมันข้างทางเลยพี่น้อง
หลายคัก
มีหลากหลายผักหลากหลายชนิดเนาะพี่น้อง ต้องศึกษาเด้อ ผู้ใดอยู่ยุโรปก็ศึกษาเด้อผักใดกินได้ผักใดกินบ่ได้เนาะผู้ลางคนก็แพ้เด้อพี่น้องขอบอก ผู้ลางคนว่าเอ้ยเห็นเขากินน้ำม่วนเอาม่วนเอาเด้อหักแตกหักแตนเด้อ <laughs> ไปเบิ่งกันต่อพี่น้องค่ะเก็บอย่างเดียวบัดนี้นะอ้าวเอาแค่เต็มถุงนี่ล่ะ ถอนดอก แต่ว่าอัน เขานี่อัน มันอันนั้นแม่น มัน สวนป่านี่มันขี้นกวะ เนาะ โอ้ผู้ลังคนเก็บใบผู้ลังคนเก็บดอกเนาะ โอ้ย มันก็มีดอกจ้อยดอกอัน มันบ่ได้ฝนเนาะนี่ แต่ว่าอัน บ่ได้ปุ๋ยบ่เสียเนาะ
กัดคอคนแบบที่นี่
ฮะ
ยังมากัดคอคนแบบที่นี่
แรงบ่
แรงกัดคอ
โอ้ฮู้แล้วอันที่ว่า ฝรั่งเขาเอาแต่ใบมันน่ะเขาเอาไปปั่น เอาไปบด แต่มันมีกลิ่นกระเทียมแล้วเขาสิทาขนมปังกินนั่นนะมีน อันแล้วก็อันนั้นน้ำนั่นอันอีหยังกันล่ะ อัน ผักเสียนป่าน่ะ ผักเสียนนั่นน่ะก็คือกัน เห็นก็เฮ็ดอยู่ อ่านในหนังสือ เนาะ แต่ว่าคนไทยนี่ เอาไปดอง กิน ผัดกินดอกมันนี่ผัดแซ่บเด้อ ผัดน้ำมันหอย โอ้ หวาน นี่ ค้อน จานมันได้ซ่าเลยเอาต้องเอาใบน้ำ <laughs> จิบ่เต็มถุง
ที่สองตัวมันเก็บหยังเนาะขี่รถมาเบิ่งกันนะก็สิว่า
เราเห็นแล้วเราก็ยิ้มให้เสลียวที่นี่ อัน โอ๊ยไปบ่เป็นเลย หยอก นี่นะ มาทอดเอา
เก็บไปอีตัวน้อยมันก่อนมันอยากกิน
โอ้ยยาวดี ต้องย่างหาเอาเนาะ โอ้ เอา ไป เอาก้นให้พี่น้องเบิ่งละบัดที่นี่
<laughs> ใช่สไตล์ ใช่สไตล์
เอาตัวนี้กันอุ้ย
งามคักงามแขน งามปานนางสาวไทยแท้
ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่
อืม
โอ้ยเหมือนยาวดอกพี่นะ
อืม ก่อนี่คัก
กำลังพอดีเนาะ
ก่อนี่คัก
ขาด จักเห็นน้ำบ่เห็นน้ำเนาะ เต็มถุงแล้วเนาะ มื้อหลังมาเอาใหม่ ย่างได้อันได้ย่างออกกำลังกายน้ำนะอาศัย
อือฮึ
ย่างออกกำลังกายดูเนาะแถวนี้แต่ว่าดอกมันหลายๆเด้อนี่เนาะ พอและล่ะพอได้ ไปอันพัด ไปพัดใส่สเต็กให้ตลาด เนาะ แกมักเด้อ สเต็ก อัน เราอันบ่หมุนกระจกลงให้คุยน้ำนอพ่อใหญ่แม่
ใหญ่ๆใหญ่ๆ
ว้าย ว้าย ออกบักใหญ่เลยนี่ อู้ งามขนาดเลย เออ มิน ว้าย ดอกหลายขนาดเลยนี่ เนาะ วันนี้งามเลยนี่ ซองก่อพ่อเลย โอ้ เฮ้ย ใบก็งามเนาะมันอยู่ข้างในเนาะอันอีกเนาะโอ้หลาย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 โอ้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 เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำบ่ซูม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  เนาะ พูดอีกพี่น้อง พูด ออกย่างหลายเลยซูมปั๊บ
ยังอีก
ว่าล่ะ งามขนาดเลยเนาะ คัดสรร อดใจบ่ไหวแล้วพี่น้อง เอาอีกจักหน่อยก่อน มองนี่งามต้องเอาอีกจักหน่อยก่อน มันเพียมีแต่ก่อใหญ่ๆเลย แหมหย่าลืมผัวก็มี ย่าลืมผู้ฮา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาพี่มาพี่จะบอก
เรือแดง วิ่งมาแล้วลูก
มาเร็วๆเอิ่นซ่า
เรือแดง
เฮียเป็นกอเป็นกออยู่มีแต่งามๆเลย
เห็นแล้วคน
ฮะ
เห็นแล้วมันไม่ได้ขี่งัวเนาะ
โอ้ยข้างทางไอ้ขี้งัวไอ้ขี้นกหลาย เนาะ ว่าน้ำบ่พี่น้อง อันนี้ปาดเอาปาดเอา
โอ้หมูน้อยร้อยล้านมาอีกแล้ว
มึงเอาไปไว้บ่
หมูน้อยร้อยล้าน
ทางนี้มันมีแต่ก่อใหญ่ๆมันข้างในบ่มีคนมาเก็บเนาะ เอา
นั่งแล้วนั่งแล้ว พี่น้องแมวเอ้ย
ข้างในก่อใหญ่ดีเนาะ คัดสรร คัดสรรอย่างสวยงามเนาะ ปาดดอกไหม
น้อย
เดือนหน้าจะพาไปเก็บอันกระเทียมโทนดอกกระเทียมโทนแห้งแซ่บ
ลอยล้าน ดอกกระเทียมโทนใส่อีกอันนี้กระเทียมบ่แม่นล่ะบ่
โอ้มันคนละอย่าง
นี่
เอ้ยกระดอกกระเทียมโทนอีกต่างหาก อันนั้นแห้งแซ่บ
เอาอีกแล้ว งานเข่าพญเดอีกแล้ว
เออ
พี่น้องพญเดกำลังติเก็บ
กินบ่หวาดบ่ไหว
หมูน้อยร้อยล้านมาอีกแล้ว
หาตู้ฟิตใส่ไว้มันยัง
หมูน้อยร้อยล้านมาแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เบิดนาน บ่ได้กินเด้อมันไปเร็วมาเร็วคือหยังเนี่ย เฮ็ดไว้ปีที่แล้วฮอดบ่พอกินฮอดบ่คุ้มปีเบิด
หมูน้อยร้อยล้าน
เห็นบ่พี่น้องงามๆอบอวบ มาเต็มถุงนี่ก็พอแล้วมั้ง ตอนแรกว่าสิเอาถุงน้อยๆมาเห็นหม่องนี้อดใจบ่ไหว เป็นโรคชนิดเจอของกินก็บ่ได้ เนาะ
<laughs>
<laughs> ไปนำกันได้เฮา
ตอนแรกสิบ่เอาบ่เอาฟาดไปหนักอีกแล้ว
เออ เออว่าสิเอาน้อยเดียวนึงเด้นี่ว่ามันอยู่ใกล้ๆเนาะแล้วเขาว่านี่มันเห็นแหม่
เนี่ยลาดเอ้ยมิ้นกับมาเก็บเองก็ถืออันนั้นกัดอีกแล้วที่ อันนั้นถือมือแล้วตอดตุ๊ดเดียว นี่มันตอดเร็วเนาะ
คัดเอาใบอัน น้ำมันออกก่อนใบ หยังอะใบแก่ๆคือใบสกปรกเนาะ สกปรกเพราะหยังเพราะว่างัวย่างเนาะ ไปเลี้ยงงัว
บ่พุ่นเกสรดอกไม้พุ่นลงมา
เกสรใครจี้ขี้นกอีกต่างหาก
เออเบิ่งจุ่มนั่นล่ะคุณนาย
เออ
เบิ่ง ของหันละ
<laughs> ไปบ่เป็น <laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะเอาถ้ามองนี่ก็เรียบเพียละเด้นี่ เอ๊ะเอา
คีบคีบ
พอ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  กลับละเด้อกระเทียมป่ากระเทียมป่า Rams-løg คอยล่าเจ้าละเด้อมื้อนี้มื้อหน้าพ้อกันไหม อยากกินยำใดสิแวะมาก่อนมันสิรอก่อนมันสิ อิหยังอะ เฒ่าทิ้งเบิดเนาะ งามขนาดเลยพี่น้อง หลายเนาะห่านเด้อพี่น้องห่านบ่เห็นขาวๆนะห่านเนาะ โอ้ยทั้งผลกับนกเป็ดบ่โอ้เป็ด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 พี่น้องบ่เห็นน้ำหนองเนาะ เอา ไปกับพี่น้อง ดอกกระเทียม เนาะล้อม ทำนี่เนาะไปพัดใส่สเต็กแบบฝรั่ง <laughs>